สวัสดีค่ะ สูตรหวยลาวนะคะ ในรอบของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง เดือนตุลานะคะ รอบของวันศุกร์ รู้สึกว่านะคะ ช่วงนี้เขาจะเอ่อหวยลาวนะคะ ขยับออกมาเอาผลรางวัลมาแบบถี่มากเลยนะคะ รอบนี้เป็นสามนะคะ เนาะ มาดูคือแอดมินก็ลงลงวันที่ผิดผิดถูกถูกนะคะ ต้องขออภัยไว้ไว้ณที่นี้ด้วยเนาะ งงนะคะ ตอนนี้ มาลุ้นนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ วันศุกร์เนาะ วันที่ ยี่สิบสอง ออกอีกแล้วนะคะ วันพุธ เอ่อ วันศุกร์เนาะ วันศุกร์นี้นะคะ สำหรับสูตรในรอบนี้นะคะ สี่ตัวตรงย้อนหลังสามงวดที่แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นสูตรตัวนี้เลยเนาะ หลักหมื่นนะคะ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักสิบ บวก บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ แล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่ลิ้นพันกันละค่ะตอนนี้ สูตรที่สองนะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสาม และบวกด้วยเจ็ดนะคะ สูตรที่สี่ สูตรที่สาม เป็นอะไรวันนี้ หลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสองนะคะ บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสาม และบวกด้วยเจ็ดคงที่ และสูตรที่สี่นะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสอง และบวกด้วยสามคงที่นะคะ มาเริ่มย้อนหลังกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่คำนวณเป็นแล้วนะคะ ก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาเนาะ ก็ลองทำไปพร้อมๆกันดูนะคะ มาเริ่มกันที่สูตรแรกนะคะ หลักหมื่นเนาะ หลักหมื่นก็คือเลขเก้านะคะ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม หลักร้อยเป็นสาม สาม สาม เก้า หลักสิบนะคะ หลักสิบเป็นสาม บวกด้วยเก้าคงที่ เก้า สามตัวนะคะ คูณสามได้เลย เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เจ็ด บวกสาม เท่ากับสิบได้ เหมือนจะทำอะไรผิดสตันนานเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วย อ่ะ เราลืมหลัก เราลืมหลักหน่วยนะ เมื่อกี้หน่วยเป็นเก้าเนาะ แล้วบวกอีกเก้าคงที่นะ เก้าหลายตัวมาก เก้ามีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ คูณได้เลย เก้า สี่ สามสิบหกเนาะ หกบวกอีกสามเป็นเก้านะคะ ได้เก้า ต่อมาสูตรที่สอง แอดมินเป็นอะไรไม่รู้วันนี้นะคะ รีบมากเลย สูตรที่สองนะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสาม หลักหมื่นเป็นเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบเจ็ด ได้เจ็ดตัวหลัง บวกด้วยหลักร้อยก็คือเลขสามนะคะ หลักสิบคูณด้วยสาม สิบเป็นสาม สาม สาม เก้า บวกด้วยเจ็ดคงที่ เจ็ด บวกเจ็ดเป็น สิบสี่นะคะ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ด บวกเก้าเท่ากับสิบหก ได้หกตัวหลัง สูตรที่สามนะคะ หลักหมื่น หลักร้อยคูณด้วยสอง สาม สอง หก สิบคูณด้วยสาม สาม สาม เก้า และเจ็ดคงที่ เก้า สอง สิบแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะคะ สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่ง ต่อมาสูตรที่สี่หลักหมื่นคูณด้วยสอง เก้า สอง สิบแปด บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักพันก็คือเลขห้า หน่วยคูณด้วยสอง เก้า สอง สิบแปด ได้แปดบวกสามคงที่ แปด สอง สิบหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกห้าเท่ากับสี่ สำหรับย้อนหลังนะคะ งวดแรกได้เป็น เก้า หก หนึ่ง สี่ ผลที่ออกในรอบของวันที่สิบสี่ ก็คือ เก้า หก หนึ่ง สี่ ตรงตัวนะคะ มาต่อกันงวดที่สองนะคะ ย้อนหลังงวดที่สองนะ วันที่สิบสี่เดือนตุลานะคะ โอ้ย หลักหมื่นตัวแรกหลักหมื่นเป็นสี่ บวกด้วยนะคะ หลักร้อยคูณด้วยสาม หลักร้อยเป็นหก หก สาม สิบแปด หลักสิบก็คือหนึ่ง หลักหน่วยเป็นสี่ และบวกด้วยเก้าคงที่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปด สอง สิบหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก ต่อมาหลักหมื่นคูณด้วยสาม หลักหมื่นเป็นสี่ สี่ สาม สิบสอง บวกด้วยหลักร้อยก็คือหก หลักสิบคูณด้วยสาม หลักสิบเป็นหนึ่งคูณสามได้สาม และบวกด้วยเจ็ดคงที่ เจ็ดบวกสามเป็นสิบได้ศูนย์ หกบวกสองเท่ากับแปด ต่อมาหลักหมื่นนะคะเป็นสี่ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสอง หก สอง สิบสอง สิบคูณด้วยสาม ได้สามนะคะ และบวกด้วยเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบได้ศูนย์ สี่บวกสอง สี่ สอง สี่ ห้า หกนะคะ ได้หกเนาะ ต่อมานะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสอง สี่ สอง แปด หลักพันก็คือเก้า หลักหน่วยคูณด้วยสอง สี่ สอง แปด และสามคงที่ แปด สอง สิบหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้า สอง สิบแปด ได้แปดนะคะ ในงวดของวันที่สิบสี่เนาะ ย้อนหลังนะคะ จะได้เป็นตัวเลขหก แปด หก แปดนะคะ สำหรับผลที่ออกในรอบของวันที่สิบแปดนะคะ สิบแปด เดือนตุลา ก็คือนะคะ แปด แปด หก หก อันนี้เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเลยนะคะ มาต่อนะคะ ย้อนหลังวันที่สิบแปดนะคะ หลักหมื่นตัวแรกหลักหมื่นก็คือเลขศูนย์ บวกด้วยนะคะ หลักร้อยคูณด้วยสาม หลักร้อยเป็นแปด แปด สาม ยี่สิบสี่ หลักสิบเป็นหก หลักหน่วย และเก้าคงที่ สี่บวกหกเป็นสิบได้ศูนย์นะคะ เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ต่อมาสูตรที่สอง หลักหมื่นคูณด้วยสาม หลักหมื่นเป็นศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะคะ บวกด้วยหลักร้อยก็คือเลขแปด หลักสิบคูณด้วยสาม หกสามสิบแปด และเจ็ดคงที่ แปดสองสิบหก หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสามนะคะ ต่อมาหลักหมื่นเป็นศูนย์ หลักร้อยคูณด้วยสอง แปดสองสิบหก หลักสิบคูณด้วยสาม หกสามสิบแปด และเจ็ดคงที่ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง ต่อมาสูตรที่สี่นะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสอง หลักหมื่นเหมือนเดิมเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ บวกด้วยหลักพันก็คือเลขแปด หลักหน่วยคูณด้วยสอง หก สอง สิบสอง และบวกด้วยสามคงที่ สามบวกสองเป็นห้านะคะ ห้าบวกแปดเท่ากับ สิบสามเนาะ ได้สามนะคะ ในรอบของวันที่สิบแปดนะคะ ผลที่ออกนะคะ ก็ ผลที่คำนวณได้เนาะ เป็น ห้า สาม หนึ่ง สาม นะคะ สำหรับผลที่ออกในรอบของวันที่ ยี่สิบ นะคะ ที่ผ่านมาเนาะ ตัวเลขที่ออกก็คือ สาม ห้า หนึ่ง สาม นะคะ สาม ห้า หนึ่ง สาม มีสาม สองตัวเนาะ หน้าหลัง มีห้า มีหนึ่งครบนะคะ ต่อมาวันที่ ยี่สิบ นะคะ ย้อนหลังเดี๋ยวเรามาลุ้นวันที่ ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบสอง เนาะ วันศุกร์นะคะ หลักหมื่นก็คือห้า บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม หลักร้อยเป็นห้า ห้า สาม สิบห้า หลักสิบเป็นหนึ่ง หลักหน่วย และเก้าคงที่ ห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ บวกสามเท่ากับสิบสาม ได้ตัวหลังก็คือเลขสามนะคะ ต่อมาหลักหมื่นคูณด้วยสาม ห้า สามสิบห้า หลักร้อย ห้า นะคะ หลักสิบคูณด้วยสาม หลักสิบเป็นหนึ่งคูณสามได้สาม บวกด้วยเจ็ดคงที่ ห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์ เจ็ดบวกสามเป็นสิบได้ศูนย์เหมือนเดิม ต่อมานะคะ หลักหมื่น หลักหมื่นก็คือห้า หลักร้อยคูณด้วยสอง ห้า สอง สิบได้ศูนย์ หลักสิบคูณด้วยสาม หลักสิบเป็นหนึ่งคูณสามได้สาม และบวกด้วยเจ็ด คงที่ เจ็ดบวกสามเป็นสิบ บวกห้าเท่ากับสิบห้า ผลก็คือเลขห้านะคะ ตัวท้าย ต่อมาหลักหมื่นคูณด้วยสอง ห้า สอง สิบได้ศูนย์ หลักพันเป็น สามนะคะ หลักหน่วยคูณด้วยสอง สาม สอง หก และบวกด้วยสามคงที่ สามบวกสามเป็นหก หก สอง สิบสองนะคะ ได้ตัวหลังเป็นเลขสองสำหรับในรอบของวันศุกร์นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เนาะ ตัวเลขในรอบนี้นะคะ จับชุดได้ทั้งหมดก็คือ สาม ศูนย์ ห้า สอง แบ่งเป็นสามตัวนะคะ สามตัวของชุดนี้ก็จะได้เป็น สาม ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า สอง และ สาม ห้า สอง นะคะ และตามด้วยสองตัวเนาะ สองตัวบนล่างนะคะ เผื่อใครอยากจะลุ้นเนาะ สาม ศูนย์ สาม ห้า สาม สอง นะคะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง และ ห้า สอง มีประมาณนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังดูเพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเลขเนาะ ก็สามารถนำตัวเลขของแอดมินนะคะ ไปเป็นแนวทางได้เนาะ ลุ้นเล่นๆนะคะ ช่วงนี้หวยลาวออกบ่อย ก็เนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ